ทุกคนวันนี้เราอยู่ที่ อันนี้เลย ว่าจะเป็นออบบี้ A E I O U คิดมากใช่ไหมคือแบบมาแรงมากวันนี้ก็จะมา ลองเล่นกันดูแต่ว่ากันยา นางไม่ได้เข้ามา
จะกินยะจะกินจ้ะ
นะทุกคน เข้าไปเลย
มันเกินไปแล้วนะ
จำได้ว่าเคยเล่นรอบหนึ่งอะทุกคน จึ๊บ จึ๊บ รอเดี๋ยว EP 2กันแล้วค่อยมาเล่นด้วยกันละกัน มันจะปิดเสียงเกมนะไม่งั้นมันจะได้ยินเสียง รอ เกม A A I O U จริงๆก็เคยแอบมาเล่นรอบหนึ่งแล้วเนาะ ท่าวิ่งกับท่ากระโดดนิ่งๆมาดูกันว่าจะชนะไหมเขาบอกว่ามันจะมีซีรีส์คือมันเราเป็นเด็กอยู่ไงแล้วมันก็แบบดูไม่ค่อยจะได้เท่าไหร่มีลงมีเลือดอะไรเงี้ยกลัวมาก มีซีรีส์ของเขาอะ ทำการรอนะ ก็คือเป็นคนไม่ได้ค้างอย่างนี้ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปเนื่องจากไม่นะครับไปเล่น TikTok เนาะ คือเรามีช่อง TikTok ไงแล้วเราก็เลยไป เล่นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะแบบว่าเขาเรียก นั่นแหละ แบบว่าเกม A A E I O U ถ้าเราไม่ไม่ต้องสงสัยนะทุกคน แป๊บหนึ่งแล้วจะไปอ่ะ ต้องให้วิ่งหัวนะคะเขาหันหน้า แบบว่า หันหลังก่อนอะ เกม A E I O คนนี้เขานับอะไรเนี่ย3เขาเก่งเนาะ แล้วก็ ค่อยๆไปนะ อ้าว เห็นไหมมันก็จะเป็นแบบนี้เขาเล่นแค่ตาเดียวก็พอแล้วเนาะ โอเควันนี้เวลานะคะคือทำกระแสใหม่ละแค่นี้แหละ EP 2ก็ค่อยเรียกปัญญาเนาะไปละ